สวัสดีครับ จากเต็นท์รถ oatarthomecar นะครับ ก็วันนี้ทางเต็นท์รถ oatarthomecar ของเราก็มีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ นั่นก็คือเจ้ารถ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ ตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ จี ที ขับสอง นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถครอบครัวแบบ เจ็ด ที่นั่งนะครับ ต้องบอกเลยว่านะครับเจ้า Pajero คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับ สนใจยังไงนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ศูนย์ เป็นเบอร์คุณโอ๊ต หรืออีกหนึ่งเบอร์นะครับ เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ หก เก้า เป็นเบอร์คุณอาร์ตนะครับ ก็วันนี้นะครับทางเต็นท์รถ oatarthomecar ของเราจะพาไปยลโฉมหน้านะครับ เจ้า Mitsubishi Pajero Sport ตัว สองจุดสี่ จี ที ขับสอง คันนี้กัน ว่ามีออปชั่นฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากตัวด้านหน้านะครับ ชุดด้านหน้านะครับ ดีไซน์ออกแบบมานะครับ เป็นแบบรูปแบบ Dynamic Shield นะครับ กระจังหน้าถูกแบบมาให้เป็นแบบโครเมียมนะครับ ยาวตัดรับไปถึงตัวชุดโคมไฟหน้าก็จะเป็นโคมไฟหน้าแบบ rain projector แบบ Bi แอล อี ดี อ่า มาพร้อมกับในส่วนของตัวชุดไฟ Daylight คู่หน้านะครับ เถิบลงมาที่ในส่วนของตัวชุดชายกันชนด้านล่างนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวชุดไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับ ต้องบอกว่าดีไซน์นะครับ ดูสวยเลยนะครับ แล้วก็เถิบมาที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็ล้อเนี่ยจะเป็นล้อแม็กอลลอยขนาดขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ เดิมๆให้จากทางโรงงานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีนะครับ สีบอลเทา นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวขับสี่เนี่ยจะเป็นหน้าปัดกึ่งเงานะครับ ภายในช่วงล่างซุ้มล้อนะครับ ก็ดูสะอาดเอี่ยมเลี่ยมเลย เพราะว่าคันนี้เรามีการพ่นกันสนิมให้เรียบร้อย นะครับ กระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครเมียมที่สำคัญปรับพับด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวชุดไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ มีบันไดข้างนะครับ ราวหลังคา นะครับ แล้วก็มือเปิดประตูนะครับ จะเป็นโครเมียมทั้งสี่บาน นะครับ มาพร้อมกับระบบนะครับ Smart Keyless Entry นะครับ ก็จะเป็นระบบนะครับ อัจฉริยะแบบควบคุมการเปิดปิดประตู โดยเพียงแค่คุณลูกค้านะครับ พกกุญแจไว้ในกระเป๋าเท่านั้น อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตผมหยิบกุญแจให้ดูก่อนเนาะ นะครับ ตัวนี้เพียงแค่ลูกค้านะครับ ถือกุญแจไว้นะครับ หรือเก็บไว้ในกระเป๋านะครับ กดล็อกนะครับ ตอนนี้รถล็อกแล้วนะครับ ที่สำคัญ กดล็อกรถกระจกมองข้างของ Pajero จะพับนะครับ ถ้าปลดล็อกรถ อ่า กระจกมองข้างก็จะกางเปิดขึ้นมานะครับ นี่คือเป็นระบบนะครับ อัจฉริยะควบคุมด้วยกุญแจรีโมท นะครับ อ่า และที่สำคัญนะครับตัวคิ้วรีดน้ำตัวนอกนะครับ ตัวนี้ก็ดีไซน์ตกแต่งลายเส้นนะครับ ให้เป็นแบบโครเมียมดูสวยๆเลย ระบบเบรกช่วงล่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังจะเป็นดิสเบรก นะครับ ทั้งสี่ล้อนะครับ ต้องบอกว่าเจ้า Mitsubishi Pajero Sport เนี่ย ให้ออปชันหรือฟังก์ชันเยอะมากๆนะครับอ่าแล้วเถิบมาด้านหลังนะครับ ก็จะมีสปอยเลอร์หลัง นะครับ ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านในนะครับ มีการปัดน้ำฝนพร้อมระบบไล่ฝ้าครบนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมกับไฟหรี่แบบสเปกตรัมนะครับ ตัดด้วยลายขอบคิ้วโครเมียมนะครับ ตรงฝากระโปรงท้ายนะครับ และที่สำคัญเสริมด้วยระบบนะครับ เสริมความปลอดภัยตัวชุดกล้องมองหลัง แล้วก็มีเซ็นเซอร์ หรือที่เขาเรียกว่าโซน่า นะครับ เป็นในส่วนของตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังให้นะครับอ่า ด้านหลังนะครับ ต้องบอกว่า ครบฟังก์ชันออปชันเลยนะครับอ่า รูปทรงดีไซน์สวยนะครับ ดูสปอร์ตเลยนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับ สนใจยังไงก็นะครับ ลองแวะเวียนเข้ามาดูได้ หรือโทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้ตามเบอร์ที่ผมให้ไว้นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวชุดภายในหน้าห้องเครื่องยนต์กันตามมาเลยครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ต้องการอยากจะออกรถกับทางเต็นท์รถ oatarthomecar ของเรา นะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดนะครับ หรือจัดไฟแนนซ์ของเราก็ฟรีค่าจัดค่าโอนให้นะครับ รับประกันกล่องเครื่องเกียร์ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้เต็มถัง รวมไปถึงติดกล้องบันทึกภาพหน้ารถให้ อ่ะต่อมานะครับ ในส่วนของตัว นะครับ ภายในหน้าห้องเครื่องยนต์ของตัวเจ้า Pajero คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล นะครับ ขนาด สองจุดสี่ ลิตร หรือเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบแถวเรียงนะครับ สิบหก วาล์วแบบ ไมเวก วี จี Turbo นะครับ อันนี้ให้แรงม้าสูงสุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าที่ประมาณ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ มาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ แปด สปีด และที่สำคัญนะครับ รถคันนี้นะครับ ก็จะในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงหน้านะครับ แก้ม ซีลต่างๆเดิมนะครับ จากโรงงาน ให้ดูงี้เลยนะครับ สนใจยังไงก็ ลองแวะเวียนเข้ามาดูได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวชุดภายในห้องผู้โดยสารกันตามมาเลยครับ คันนี้นะครับภายในห้องผู้โดยสารเนี่ยก็ถูกตกแต่งด้วยโทนสีนะครับ จะเป็นสีดำตัดกับลายสีผ้าหลังคาจะเป็นสีเบจหรือสีครีมนะครับอ่าแล้วก็ภายในชุดคอนโซลเนี่ยจะตัดด้วยขอบลายคิ้วเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับดูสวยๆเลยนะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับสีดำ นะครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับแบบสี่ก้านนะครับฝั่งด้านซ้ายจะควบคุมในส่วนของตัวชุดเครื่องเสียงนะครับแล้วก็ฝั่งด้านขวาจะควบคุมในส่วนของตัวปุ่ม Cruise Control แล้วก็ในส่วนของตัวชุดหน้าจอนะครับแบบ i อ m i t นะครับอ่า แล้วก็คันนี้มาพร้อมกับปุ่มนะครับ Paddle Shift นะครับแล้วก็บริเวณฝั่งคอนโซลด้านขวาก็จะมีปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์เป็นแบบปุ่ม Push Start มีในส่วนของตัวปรับนะครับพับกระจกไฟฟ้าพร้อมปรับเลนนะครับแล้วก็มีระบบป้องกันการลื่นไถลมีระบบโซน่านะครับก็คือเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้ มีในส่วนตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับการชนด้านหน้าแบบตรงนะครับครบ แล้วก็ที่บริเวณแผงประตูนะครับก็จะมีสวิตช์กระจกประตูเป็นแบบไฟฟ้าตัดด้วยลายนะครับคิ้ว นะครับสีบรอนซ์เงินหุ้มหนังดำนะครับดูสวยๆเลย นะครับสนใจไงลองแวะเวียนเข้ามาดูได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน คันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดรถวิ่งประมาณ สี่หมื่น อ่ะ สี่หมื่น กว่าโลนะครับ คันนี้วิ่งอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตรต้องบอกว่าวิ่งน้อยมากๆนะครับอ่ากับรถนะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับวิ่งเพียงแค่ สี่หมื่น กว่าโลนะครับต้องบอกว่าวิ่งน้อยมากๆที่สำคัญคันนี้ประวัติเจ้าของเดิมเนี่ยเข้าศูนย์ตลอดนะครับอ่าแล้วก็เถิบมาที่บริเวณคอนโซลนะครับตรงกลางนะครับด้านบนก็จะเป็นหน้าจอเครื่องเล่น นะครับผมทัชสกรีนขนาดประมาณเจ็ดนิ้วมาพร้อมกับระบบนำทางแบบ Navigator นะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดู แบบ Navigator รองรับแบบภาพ สาม ดี เลยนะครับแล้วก็รองรับเครื่องเล่นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเล่น ดี วี ดี ซี ดี นะครับรองรับคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ยู เอส บี iPod รวมไปถึง Bluetooth และที่สำคัญคันนี้ยังมาพร้อมกับจอด้านหน้าและจอด้านหลังนะครับจอหน้าเจ็ดนิ้วจอหลังประมาณ เก้าถึงสิบ นิ้วนะครับอ่าเดิมๆให้จากทางโรงงานเดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงในส่วนของตัวเครื่องเล่นกันว่ามันเป็นไงบ้างนะครับใช้งานได้จริงไหมนะครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่มเสียงนิดนึง นี่เพิ่มเสียงนะครับ อ่าใช้งานได้จริงนะ อ่าลดเสียงอ่าเสียงดีนะครับ อ่า แล้วก็ต่อมาอ่ะ เรามาดูในส่วนของตัวชุดกล้องถอย นะครับ ตัวนี้ก็ยังมีเชื่อมต่อกับกล้องถอยมาพร้อมกับเส้นสมมุตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณสุภาพบุรุษหรือคุณสุภาพสตรีนะครับ ที่ขับรถนะครับ ไม่แข็งก็สามารถดูผ่านกล้องด้านหลังได้เลย แถมยังมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหรือที่เขาเรียกกันว่าโซน่าเนี่ยด้านหลังมาให้อีกนะครับ เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็ถือว่าออปชั่นคันนี้ให้มาเพียบเลยนะครับ อ่า แล้วก็ นะครับ ในส่วนของตัวนะครับ ระบบปรับอากาศตัวนี้ก็จะเป็น Air Auto นะครับ แยกปรับอุณหภูมิซ้ายฝานะครับ อย่างอิสระนะ คันนี้ก็สามารถแยกปรับได้นะครับ อ่า ก็ต้องบอกว่า ถือว่าออปชันเขามาดีเลยนะครับ ไฟฉุกเฉินหรือไฟพามาก็จะอยู่บริเวณตรงกลางนี้ นะครับ เถิบลงมานะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัว เปิดในส่วนของตัวพัดลมด้านหลังนะครับ มีช่องเสียบ นะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์หรือที่จุดบุหรี่นะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ แปด สปีดนะครับ ตัดด้วยบริเวณลายขอบเกียร์เนี่ยนะครับ ข้างๆคันเกียร์ก็จะตัดด้วยลายขอบคิ้วแบบ สีบรอนซ์เงิน ดูสวยๆเลย คันนี้เบรกมือไฟฟ้า มีช่องวางแก้วน้ำให้นะครับ และที่สำคัญ U-box กลางเนี่ยนะครับ ก็สามารถใส่ของได้นะครับ มีเห็นไหมฮะ ช่องเสียบในส่วนของตัว ยู เอส บี นะครับ หรือ power outlet นะครับ ตรงนี้อีก อ่า ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญภายในเนี่ยดูกว้างดูสะอาดเอี่ยมเลยนะครับ นั่งสบาย นะครับ ด้านบนหลังคาเรามาดูกัน มีช่องใส่แว่นตานะครับ มีไฟอ่านแผนที่นะครับ ติดอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ม่านบังแดดนะครับ ไม่มีหักนะ เปิดปิดสมบูรณ์นะครับ อ่า ทั้งฝั่งด้านซ้ายและฝั่งด้านขวาเลยนะครับ เห็นไหมครับ เดิมๆนะครับ สัญลักษณ์ในส่วนของตัวหมายเลขพาร์ทของเจ้าม่านบังแดดเดิมๆยังอยู่ครบ อ่า ก็คุณลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจรถ นะครับ รถครอบครัวแบบเจ็ดที่นั่ง ในราคาไม่เกิน เก้าแสน บาท ต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับ สนใจยังไงลองแวะเวียนเข้ามาดูได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านหลังกัน คันนี้ผมต้องบอกเลยว่า ออปชั่น ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส กระจายแรงเบรก อี บี ดี ถุงลม แอร์แบ็ก ระบบป้องกันการลื่นไถล มีให้ครบครันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน ตามมาเลยครับ ขออนุญาตดับเครื่องยนต์ก่อนนะ ตัวนี้นะครับ ด้านหลังของเราเนี่ยนะครับ พื้นที่นั่งแถวสองเนี่ย ก็ต้องบอกว่าดูกว้างดูสะอาดเอี่ยมเบาะดูตึงๆนะครับเลยนะครับ อ่า แล้วก็ด้านหลังเบาะนะครับ แผ่นยังตึงอยู่เลย นะครับ แผ่นยังตึงอยู่เลยนะครับ แล้วก็บริเวณเบาะหลังแถวสองตรงกลางเนี่ยยังมีที่วางพักเท้าแขน ยังมีในส่วนของตัว ช่องวางแก้วน้ำ นะครับให้โหดูดีมากนะครับและที่สำคัญเบาะนะครับแถวสองสามารถแยกปรับพับระหว่าง สี่สิบ หกสิบ ได้นะครับแบบนี้อ่า ฝั่งนี้จะเป็น นะครับหกสิบฝั่งนี้จะเป็นสี่สิบนะครับแยกปรับพับได้และที่สำคัญขึ้นไปนั่งด้านหลังก็ยังดูกว้างนะครับแอร์นะครับก็จะเป็นแอร์หลังคาแล้วนะครับแยกระหว่างตัวปรับแรงลมแอร์ระหว่างตอนหน้าและตอนหลังมาให้นะครับส่วนไฟเก๋งนะครับติดอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับอ่า และที่สำคัญนะครับจอเครื่องเล่นด้านหลังก็ยังสามารถแยกดูหนังเครื่องเล่น ดี วี ดี ซี ดี ได้นะครับตัวนี้ก็มาพร้อมกับตัวชุดหูฟังนะครับแบบอินฟราเรดนะครับให้สองตัวนะครับแยกฟังระหว่างลำโพงหน้าลำโพงหลังนะครับแยกกันเครื่องเล่นระหว่างตัวหน้ากับตัวหลังนะครับถือว่าออปชั่นเข้ามาดีเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านหลังกันตามมาเลยครับ อ่า อันนี้จะเป็นที่นั่งด้านหลังนะครับเห็นไหมครับโอ้โหมองเข้าไปดูกว้างดูสะอาดเอี่ยมเลี่ยมเลยผ้าหลังคาดูเห็นไหมสะอาดเอี่ยมเลย นะครับแล้วที่สำคัญเบาะแถวสามยังปรับพับนะครับ อ่าให้อยู่ในแนวราบได้ด้วย แบบนี้อ่า แบบนี้เลยนะครับ สามารถวางของสัมภาระได้นะครับแบบเหลือๆนะครับในกรณีถ้าคุณลูกค้าอยากจะปูให้เด็กนอนนะครับก็สามารถพับแถวสองแถวสามยาวไปได้เลยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับ อะลงอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะครับอ่าเดิมๆให้ นะครับก็สนใจยังไงนะครับลองนะครับ แวะเข้ามาดูก่อนได้นะครับ และที่สำคัญเราการันตีเลยว่ารถของเรานะครับ ตัวถังบอดี้เดิมนะครับอ่า ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่เคยโดนชนนะครับขูดสีเก็บสีอาจจะมีบ้างตามสภาพปีนะครับก็สนใจยังไงลองแวะเวียนเข้ามาดูได้และที่สำคัญ รถของเราทุกคันเราการันตีนะครับอ่า ก็ก่อนจบคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตฝากนะครับเจ้า Mitsubishi Pajero Sport ตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ จี ที ขับสอง ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ไว้ให้คุณลูกค้าพิจารณาอีกหนึ่งคันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ